ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือขจันนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกรกฎาคม จะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่รับฟังอาจารย์อยู่นะคะ ให้อธิษฐานจิตร่วมกันในการสับไพ่นะคะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งนะคะ และอาจารย์ก็จะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ ตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจักรราศีค่ะ ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบค่ะ คำทำนายนี้ค่ะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านใด หากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว เพื่อรับฟังคำแนะนำต่างๆ ไปประกอบการตัดสินใจในดวงชะตาของตนเองจากวันเดือนปีเกิด โดยใช้ไพ่ยิปซีของอาจารย์นำทางนะคะ ก็สอบถามในเรื่องการดูดวงส่วนตัวมาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้รวมทั้งท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซี อาจารย์ใช้คำทำนายที่เป็นบวก ให้แนวทางให้วิธีการผ่านไพ่นะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นการพาทุกคนไปอยู่ในจุดที่ต้องการนะคะ เรียกได้ว่าใครที่ต้องการเรียนรู้การใช้คำทำนายที่เป็นบวกทำอย่างไร มีเทคนิคอย่างไร คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ ประกอบเป็นอาชีพเสริมหรือดูดวงให้ตนเองได้ ท่านใดที่สนใจเทคนิคของอาจารย์ เช่นกันค่ะ สอบถามในเรื่องการดูดวงส่วนตัว เข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ โอเค มาค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะ อาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแล้วก็แถวล่างหกไปสิบสองภพจากราศีนะคะ เริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะเนาะ ชาวราศีสิงห์เราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ สิงห์เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟเนาะ ไฟอ่ะลองนึกดูค่ะ ใจร้อนแน่นอนเนาะ เออ เป็นคนที่ใจร้อนโกรธง่าย หายโกรธเร็วค่ะ พูดง่ายหกความไวอะนะคะ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็สิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่คล่องตัวค่ะ เป็นคนที่ฉลาดค่ะ แล้วก็ทันคนนะแล้วก็ไพ่ประจำราศีสิงห์ก็คือไพ่สเตรนเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้คำพูดสื่อสารเจรจา หรือไม่ก็เกี่ยวข้องในเรื่องของในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ในทุกรูปแบบนะคะ เก่งเรื่องนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ หรือเก่งเรื่องการใช้คำพูดต่างๆ นี่คือความเป็นชาวราศีสิงห์เลยนะคะ นี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกรกฎาคม เริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งก่อนละกันนะคะ เพื่อให้คุณได้เห็นทิศทางดวงชะตาเพิ่มเติมมากขึ้น เริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตัวตนหรือตนุ คุณได้ไพ่สองไม้เท้า ถ้าไพ่สองไม้เท้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าจะมีเรื่องของช่วงนี้ละกันเนาะ จะมีเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการวางแผน เป็นการติดต่อ เป็นการประสานงาน เป็นการเหมือนกับกำลังคิดกำลังวางแผนในเรื่องต่างๆอยู่ค่ะ ว่าจะคิดจะอาจจะทำอย่างไร อาจจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์เทคโนโลยีทุกรูปแบบ หรือเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆที่เราปรารถนาที่เรารอคอยก็ได้ หรือเป็นการดีลงานอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นสองไม้เท้าคือการวางแผนนะนะคะ แล้วก็ในเรื่องการสื่อสารมากๆเลย นี่คือตัวตนของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกรกฎาคมมาดูเรื่องของการงานการกระทำกันหน่อยค่ะ ตั้งแต่เรื่องของการงานการกระทำเป็นไพ่เดอะเดทนะคะ แสดงว่าสินค้าที่สิงห์เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าใครรอในเรื่องการโยกย้ายงานอยู่อาจารย์มองว่าจะมีการโยกย้ายงานเกิดขึ้นนะคะ เป็นการแบบเนี้ยเป็นการเดินทางไกลอาจจะหมายถึงทางไกลต่างประเทศต่างแดนหรือว่ามีเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้านการงานที่ทำอยู่ ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานจบจากที่หนึ่งไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่งหรืออยู่ที่เดิมแต่เป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเพิ่มขึ้น หรืออาจจะหมายถึงปัญหาที่ยืดเยื้อมานานกับงานที่เราทำอยู่ ได้พบลู่ทางได้พบช่องทางได้พบวิธีการอะไรบางอย่างในการปรับเปลี่ยนแก้ไขเรื่องนั้นๆก็ได้นะคะ เด็ดเด็กคือการปรับการเปลี่ยนการจบเริ่มต้นใหม่ และมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เป็นไปตามจังหวะของมันเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งต้องเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ที่คุณต้องใช้ทักษะมากๆเลย คุณต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะ สิ่งนะ ความสามารถเฉพาะตัวหรือความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่คุณมีในการลงมือทำ เพราะฉะนั้นนี่คือถ้าลงมือทำแล้วเป็นไงคะ เจ็ดเหรียญมาคือความสำเร็จเกิดขึ้นจากการลงมือทำด้วยทักษะที่คุณมี เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วเตรียมความพร้อมเลยค่ะนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ สร้างรายรับรายได้ด้วยความสามารถที่มาจากตัวคุณเองค่ะ วางแผนดีๆนะการเปลี่ยนแปลงมาถึง การเดินทางการโยกย้ายมาถึงค่ะ รายรับกันหน่อยค่ะ การเงินไพ่หกถ้วย เป็นช่วงเวลาของใครบางคนคอย support คุณอยู่ หรือตัวคุณเองได้รับการ support ดูแลจากใครบางคนอยู่ หรือสิ่งที่เรารอคอยอยู่มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ด้านการเงิน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่รายจ่ายต้องรอบคอบมากๆเลยนะ สิงห์นะ ต้นเดือนวันนี้จะถึงกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่คุณต้องเอาไปปรับแก้ไข เช่น เป็นเรื่องที่เราค้างคามานานแล้วยังไม่ได้จัดการก็ต้องเอาไปแก้ไขค่ะ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยืดเยื้อมานานก็ต้องไปจัดการค่ะ มันเหมือนมันเหมือนต้องไปแก้ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ คุณอาจจะต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินบางอย่างที่ต้องไปจัดการไปแก้ไขไปจ่าย แบ่งชำระก็ได้ค่ะ เพราะว่าเจ็ดดาบหมายถึงสิ่งที่เรากังวลอยู่มันจะปรากฏนะก็รีบปรับรีบแก้ไขเรื่องนี้ก็ได้ค่ะเนาะบริหารจัดการเงินดีๆ อาจารย์มองว่ารายรับมาสะพัดอยู่นะคะเก้าเหรียญเจ็ดเหรียญมาเนี่ยเป็นรายรับที่มาจากความสามารถหรือมีโชคลาภด้านการเงินเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่รายจ่ายบางอย่างที่เราต้องแก้ไขต้องจัดการก็ต้องไปจัดการแบ่งเงินหน่อยละกันค่ะ ว่าเราต้องจัดสรรอะไรบ้าง เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เรากังวลใจนะ แต่เงินจะเข้ามาอยู่นะ แล้วก็เป็นเรื่องของความสามารถที่สร้างรายรับได้จากสื่อออนไลน์เทคโนโลยีทุกรูปแบบก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าการงานการเงินโดดเด่นทีเดียวนะ มาความรักกันหน่อยค่ะ ความรักคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยเป็นไพ่ Justice ถ้าไพ่ Justice มาเนี่ยเป็นเรื่องของ อาจจะมีบางอย่างที่คุณกับคนรักต้องทำสัญญาร่วมกัน เช่น อาจจะหมายถึงการทำนิติกรรมด้านกฎหมายเอกสารผลประโยชน์ เป็นเรื่องของการทำเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงของครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของการซื้อทรัพย์สิน เรื่องของการต่อยอดในเรื่องต่างๆค่ะที่คุณรออยู่และมันมีความมั่นคงเติบโต ก็ทำด้วยความรอบคอบทำด้วยความชัดเจนเช็คเอกสารตรวจสอบดีๆนะคะ Justice เป็นเรื่องนั้นๆนะ จะมีทิศทางที่ดีค่ะ คนโสดนะคะโหถ้าเก้าเหรียญมาเนี่ยจำว่าคนโสดเนี่ยจะมีใครบางคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณเนาะ support ดูแลห่วงใยใส่ใจเอ็นดูคุณน่ะหรือแม้ก็คนที่คุณรู้สึกดีด้วยก็เกิดผลลัพธ์มีการแสดงออกที่ชัดเจนมากขึ้นห่วงใยใส่ใจกันมากขึ้นและเข้ามาเติมเต็มในทุกเรื่องโดยการ support ด้านการเงินด้วยค่ะมาดูเรื่องสิ่งที่ควรระวังหน่อยละกันค่ะ เด่นมากก็คือเรื่องนี้ การเปลี่ยนแปลงมาถึงอ่ะช้าชาวราศีสิงห์คะจะมีเรื่องการเดินทางการเปลี่ยนแปลงมาถึงจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เราต้องกลับไปทบทวนและจัดการแก้ไขมันเนาะไปดูนิดนึงค่ะ มันมีเหมือนกับปัญหาเก่าๆมันตามมา ที่คุณต้องเคลียร์ต้องจัดการก็ดูค่ะว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างเพื่อคุยเพื่อเจรจาเพื่อต่อรองเพื่อยุตินะคะ ทีนี้ความกังวลใจมันจะได้หายไป จะได้เดินหน้า The Sun มาตำแหน่ง The Sun เนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆมีผู้คนรู้จักคุณ มันเหมือนกับเป็นมีความมีมีชื่อเสียงอะค่ะเป็นลักษณะของการมีชื่อเสียงแต่เป็นชื่อเสียงแบบบอกต่อเออมีคนรู้จักมีคนบอกต่อมีคนแนะนำหรือทุกๆคนได้รู้ได้เห็นในความเป็นตัวตนคุณมีความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไปเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงแต่ไม่ได้ชื่อเสียงแบบตูมตามนะคะแต่หมายถึงว่ามีผู้คนได้รู้จักคุณมีการบอกต่อหรือเป็นเป็นการสร้างสร้างชื่อเสียงแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือมีเรื่องดีๆขึ้นเพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองแต่อย่าลืมเปิดใจรับฟังคำแนะนำเพราะฉะนั้น The Sun มาแล้วนะคะในพื้นดวงนะอะไรก็ตามที่เป็นจังหวะที่ดีในตอนนี้ที่ควรจะเปลี่ยนแปลงก็ทำนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับปรับแก้ไขบางเรื่องที่เรากำลังกังวลใจอยู่เพราะนั่นจะทำให้คุณเดินหน้าสร้างรากฐานในเรื่องของความมั่นคงด้านการงานการเปลี่ยนแปลงมานะการเงินที่จริงคุณเข้ามา support วางแผนดีๆค่ะ The Sun มาแล้วเป็นเรื่องของความสำเร็จเรื่องนี้แค่แค่ระวังเรื่องเดียวเรื่องที่กังวลใจอยู่คือเรื่องอะไรไปปรับแก้นะคะก็นี่คือชะตาของคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะฝากด้วยละกันนะคะในการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคะอาจารย์ก็จะมีท่านในเรื่องของไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Jitdermtae นะคะซึ่งอาจารย์เป็นผู้ออกแบบเองนะคะท่านใดสนใจจะดูดวงในเรื่องรูปแบบต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับคำแนะนำที่เป็นแนวทางการใช้ชีวิตจริงๆค่ะจากพื้นดวงของคุณเองนะคะอันนี้เป็นการดูดวงแบบไม่ได้เจาะจงนะคะท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ